สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณยายนั่งยิ้มน้องเบสพาตรงตงว่าที่หลานเขยเข้าบ้านร้องเพลงหวานจีบกัน เรียกได้ว่าหวานสุดๆเลยล่ะครับสำหรับสาวเบสและหนุ่มตงตงที่ฝ่ายชายออกมาเผยว่ากำลังคุยกันอยู่ในฐานะคนพิเศษเลยก็ว่าได้น่ารักมากๆเลยล่ะครับสำหรับคู่นี้ซึ่งตอนนี้ทางด้านสาวเบสก็ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มตงตงอีกทั้งหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็จะเห็นว่ามักจะออกมาโชว์หวานให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆล่าสุดทางด้านสาวเบสก็ได้ออกมาโพสต์คลิปหลังได้พาหนุ่มตงตงเข้าบ้านโดยงานนี้ทางด้านหนุ่มตงตงเลยได้ขอร้องเพลงให้ฟังโดยมีคุณยายนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ฟังอยู่ข้างๆงานนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าทางคุณยายเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ